ก็จะไปดูตามรอบๆนะ คือตรงนี้มันมีเวทีคอนเสิร์ตด้วยไง
อ่า อ่า
แล้วเราก็ต้องไปหาของกินนะ
โอ้ทุกคน คนเยอะมาก คนเยอะ เฮ้ยมีสไลเดอร์ด้วยว่ะ
เดี๋ยวเวลาใช้ได้
professional ประสบการณ์แรก ลงมานะ ไปก่อนเลย
ไปเลยลูก
3 2 1ลูกไปแล้วลูกว่าจะ
เดจาวูเดจะสปินเดอะสเต
โอ้ย สวัสดีครับพี่ช่อง Dag studio
โอ้
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับทุกคนอยากจะบอกว่า
เราอยู่จุดที่ผมกำลังยืนอยู่นะครับ คือหน้าพิพิธภัณฑ์อุดรนะครับ
โย
ซึ่งเป็นที่คือตั้งแต่เดิมทีเนี่ยมันเป็นที่ตั้งของโรงเรียนน่าจะจำไม่ผิดน่าจะเป็นโรงเรียนสตรีราชินูนะครับ
ก็อยู่จังหวัด
อุดรธานีนะครับ ตอนนี้ครับผมก็ได้ยืนอยู่ตรงสวนสาธารณะหนองประจักษ์ครับ
หนองประจักษ์ อยากจะบอกว่าเหนือวันนี้พี่โคตรตื่นเต้นเลยรู้ไหมทำไม
ทำไมอ่ะ
ตอนเดินมาแม่งคนเยอะเหมือนกับมดเลย <laughs> เนื้อเยอะมากมาพูดถึงเรื่องนี้กันก่อนรู้จักลอยกระทงแค่ไหนลอยกระทงเหนือคิดว่ารู้สึกยังไงแบบ
ก็
ความคิดของเหนือลอยกระทงคืออะไร
เป็นประเพณีของไทยที่คนไทย ขอขมาพระแม่คงคานะแบบขอขมาสิ่งที่เราทำไม่ดีเกี่ยวกับทางน้ำอะไรอย่างนี้
แล้วอยากจะบอกว่าวันลอยกระทงใช่ไหมแม่งตรงกับวันฮาโลวีนด้วยซึ่งอยากจะบอกว่ากูก็แต่งหน้ามาแล้วนะทุกคนก็แบบเปิดหน้าไหนแบบโชว์หล่อ1 2อู้ไม่ <laughs>
ทุเรศกว่าเดิม
หล่อเกินหล่อเกินไงเราจะไปไหนก่อนดีไหนๆแล้ว
แต่โอเค step ผมเวลาไม่รู้จะถ่ายอะไร insert ครับ insert
อินเสิร์ตไป คือว่าเดินมานี่ใช่ไหมมีความเห็นในอย่างหนึ่งก็คือว่าคนถ่ายรูปเยอะมาก
เพราะว่าตรงที่เราอยู่มันเป็นที่พิพิธภัณฑ์อุดรไงแล้วก็มีนี่ด้านหลังเป็นรูปดอกบัวนะ
ถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ถ่ายตรงนี้นี่
สักมุมนี้นี่มุมแสงเยอะๆนี่ตรงนี้นี่เดี๋ยวพี่แคปเอาเก๊กหล่อๆเอาไว้แค่นั้นแหละ โอเคโอเคเก๊กเก๊ก3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1โอเคได้
นายแบบประจำชาตินะครับนายแบบ พูดเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์อุดรแล้วก็อีกที่หนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะอันนี้ถือว่าดังแล้วก็คำชะโนดก็ดังนะ
Yeah ใช่ดัง ดังโคตรๆเลยล่ะแบบโคตรของโคตร
ทะเลบัวแดงก็ดังใครที่คิดที่จะมาอุดรต้องมาให้ถึงไอ้พวกนี้นะ
ใช่ ไปไหนต่อดีมีที่อื่นให้เราไปไหม
แล้วก็จะไปดูตามรอบๆนะคือตรงนี้มันมีเวทีคอนเสิร์ตด้วยไงแล้วเราก็ต้องไปหาของกินนะ
อ่า แต่เข้าใกล้คอนเสิร์ตไม่ได้เดี๋ยวไม่ช็อตอีกมันตามไปงานคอสเพลย์
เพราะว่า ใช่ แล้วก็เสียงมันจะดัง
แล้วก็ภาพก็จะมืดถ้าเห็นอะไรอยากถ่ายอะไรก็บอกพี่ได้
Yes sir
เดี๋ยวทำให้หมด insert ให้หมดอะเดี๋ยวถ้าทุกคนอยากเห็นใช่ไหมทุกคนนะก็ติดตาม IG ซะทุกคนนะDAG studio นะครับทุกคนนะติดตามกันเยอะๆนะครับทุกคนเวทีอะไรอะเดี๋ยว
เปิดงานลอยกระทงมั้งหรืออะไรสักอย่างอุ้ยมืดมืดมืด
ไฟถ่าย <laughs> เสียก็อย่างเดียวมันมืดนี่แหละแต่ก็ต้องทนเอาอะนะ
ใช่
เนี่ย คิดว่าไปนะคนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
คนเยอะและแถมเราจะไม่มีเสียงด้วย
เยอะ ก็เดี๋ยวใส่ซับเอาให้คนตัดต่อต้องเหนื่อยแล้วล่ะ
ใช่
คือกูเองแหละเออ
ใช่คนตัดต่อคนถ่ายกล้องส่วนผมมาเป็นพิธีกรอย่างเดียว
คือกูเองแหละ เออ <laughs>
ตังก็ไม่ได้
ได้1 บาทไงได้1 บาท
โอ้โหทุเรศเกิน
เฮ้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 เสียงเข้าบอกว่า
คนมันเยอะทุกคน
เออ
ไม่รู้จะพูดอะไรพูดดังไปเดี๋ยวคนเขาจะมอง
เหรอเราไม่น่ามาตอนดึกเลยอ่ะ
อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปลอยกระทง
เออพูดถึงลอยกระทงก็อย่างหนึ่งที่เราไม่มีแฟนใช่ไหม
รู้สึกอยากโดนน้ำตาย
เราที่ก็จะ เออ
รู้สึกอยากโดนน้ำตาย
ใจเย็น ใจเย็นครับลูกพี่ใจเย็นใจเย็นแต่ว่าไปนะสาวก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่กูกลัวอย่างเดียวกูกลัวผัวกูกลัวผัว
โอ้ไม่ช็อตแน่นอนไม่ช็อตไม่ช็อตแน่นอนไม่ช็อตแน่นอน
ไม่ชัดไม่ชัดไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวข้ามไปดีกว่า เพราะว่าเดินไปเดี๋ยวไม่อยากโชว์ความหล่อไงโอ้ทุกคน คนเยอะมาก คนเยอะโอ้ my god เยอะมากเยอะมากๆพี่เค
เยอะเยอะ
วิวสวยสุดในโลกก็วิวนี้แหละเข้าใจไหม เพราะเราปากเหนือเลยอะ
ร้อนกว่าจะเดินมาถึงจุดนี้ได้พวกผมต้องฝ่าฝนฝ่าหนาวกันมา
เห็นในเฟซอะมันจะมีอย่างหนึ่งเว้ยอย่างเช่นเห็นเป็นมีมอะแบบว่าวันลอยกระทงกูจะไม่ไปลอยกูจะไปเก็บตังค์เอานั้นไหม <laughs> ใจเย็นใจเย็นไม่เอาจริงเหรอไอ้เหี้ยคนนี้ไม่เอาจริง
อันนี้ผมขอบอกนะครับสำหรับใครที่มาลอยกระทงและยังไม่มีคู่นะครับ
อ่า
ก็ขอให้โสดตลอดไปนะครับ
<laughs> มึงแช่งใช่ไหมเนี่ย
ไปแล้วไปไปไปเดี๋ยวเขามาดักตีหัว
ตอนเนี้ยเรามีผิดพลาดอย่างหนึ่งก็คือว่ากระทงยังไม่มีเลย
ไม่ได้ทำกระทงมาไม่มีการเตรียมเยียอะไรเลย
ใช่ เออตอนแรกจะสั่งแบบกระทงแบบเรือดำน้ำมาได้แต่แบบกลัวแบบคนอึ้งอะไรอย่างนี้
ก็เลยเราจะเอากระทงรถถังมาแทน
<laughs> หาที่ไหนวะไม่เคยเห็นเราจะซื้อสักอันหนึ่งต้องเป็นหาแม่ค้าสวยๆหาดีๆกันเนี่ย หาแม่ค้าสวยๆดิทีมงานคุณภาพต้องหาแม่ค้าสวยๆเข้าใจไหมอีกแค่เนี่ยโคตรสวยสวยไหมสวยมากอ่ะอันนี้ไหมขนม
เอาขนมไหมเอาขนม
เออขนม
เอานั้นช่วยอันนึงนะจะซื้อกี่อัน อันนี้30 จ้า
ได้เลยครับ ได้แล้ว ของพี่นี่แบบแกะกินได้เลยเนี่ยแย่งปลากินเลยเนี่ยกระทงผมโหดสุดนะครับทุกคนนะแบบ มันแบบอะไรนะให้อาหารปลาได้ด้วยอะไรประมาณนั้นแหละมันไม่เป็นขยะต่อสังคมอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปลอยนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับทุกคนนะเฮ้ยแสงโคตรเท่นะเท่ไหมเท่ไหม
เออ
เออ
แบบ Bangkok Legend เลย
เออแปลว่าอะไรวะ คนเยอะมากเลยทุกคนแบบมันไม่มีที่อยู่เลยอ่ะโอ้เหงื่อแตก
หิวกินนี่เลย
ฮะอะไรนะ
หิวกินนี่เลย
เออไม่
insert เราต้องมีเพลงด้วย insert เราต้องมีเพลงแบบแบงค์ด้วย
เออ เย้จุดไฟ fire fire
เดี๋ยวทูบ
เฮ้ยมีสไลเดอร์ด้วยว่ะ
เดี๋ยวได้เวลาสไลเดอร์ตรงนั้นก็ได้
แค่ ยึด
สไลเดอร์ไหม
professional นะในตากล้องเราอ่ะ โอเค ไฟแรงมาก อ๋อเดี๋ยวเราจะมาเขาเรียกว่าไงดีนะสไลเดอร์กระทงใช่ไหมแต่แค่ เกิดมากี่ชาติกี่ภพก็ไม่เคยเห็นเลยนะสไลเดอร์
ใช่ เป็นแบบทีเด็ดเลย
เราจะอธิษฐานเลยไหม พูดตามพี่เนี่ยอาริกาโต
อาริกาโต
เทโมจิอิไตนะ
เฮจิไตดา
ทำพูดทำไมตามมือซา
ทำมือใส่มือซา
เซกาโปย
เสียกระโปย
พูดอะไรกับกูเนี่ย
พูดอะไรกัน
เอาพูดทานอวยพรดีๆเดี๋ยววันนึงขอพี่กล้องก่อนพูดไปขอให้เรา
ขอให้เรา
รอรอ รวยๆเฮงๆใหญ่ๆ ประสบการณ์แรกลงมานะ ไปเลยไปก่อนเลย
ไปเลยลูก
3 2 1ลุกไปแล้วลูกวัวจะ
เดจาวูเดจะสปิน the same zero
โอ้ย ปุ้งไปพี่ด้วยกระทานก่อน คิโมจิไตคิเต็นนะ ขอให้มี
ขอให้รักทรัพย์
sub กี่ sub
ร้อยทรัพย์ไวๆ
เอาล้าน sub ล้าน sub
มีเนื้อคู่ไวๆ
โอเคลง ฮิว ต่ำสำเร็จเว้ย
ทุกคนซูม
<laughs> อะไรคืออะไร
วงกลมอ่ะวงกลมไอ้ผลม่วงเนี่ยม่วงรู้ไหมมันมาจากไหน
มาจากไหน
วันพีชผลโกมุโกมุ
จริงเหรอ
มันเป็นผลยางยืดอ่ะขึ้นรูปผลโกมุโกมุขึ้นรูปเนี่ย
โอเคจริงเหรอลอยกระทงเสร็จเราทำอะไรต่อ กลับบ้าน ยังไม่กลับดิเดินเลาะสาวก่อนเปิดหน้าแล้วร้อนเปิดหน้าแล้วเนี่ย
อวยพรให้ท่านผู้ชมได้ยินก่อน
มาอวยพรมา
ในคลิปนี้นะครับอู้แสงใจชิบหายเลยก็ขอให้คนที่มาลอยกระทงในวันนี้นะครับได้รับบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องนะครับก็ขอให้ได้รับบุญครั้งนี้ไปด้วยนะฮะอย่าด่าว่างมงายนะครับได้เวลาแวะหาของกิน
ว้าว
ถ้ามีอะไรน่าสนใจก็จะถ่ายให้ดูนะ เชิญเลย คิมูจินะ
เนี่ยตรงไปไหมตรงนี้คนเยอะเดี๋ยวตรงนู้นตรงไปตรงคนเยอะมากถ่ายอะไรไม่ได้เลย
หิวน้ำอ่ะอยากได้น้ำ
น้ำ
ร้านชานมไปซื้อไป
จัดไป
จริงดิ มีตังค์เหรอ
จ่ายเอง <laughs> เอาไม่ได้เดี๋ยว
ลองชิมมาลองชิม
ขายยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไงมีนี่อยู่เลือกเอาดิ ไม่เหรอครับ <laughs> ทำไมปิดทุกอันเลยวะ พอดีเดินผ่านทางมา เจออะไรไม่รู้มันเป็นน่าจะเป็นที่ถ่ายรูปอะที่ถ่ายรูปอะไรพวกเนี้ยดูดิ โอเคไปถ่ายไหมนี่เนี่ยตีมได้เลยตีมได้เลยไปนั่งโน่นนั่ง นั่นนะจับได้แหละจับได้แล้วทำเก๊กท่าอะไรก็ได้3 2 1ทำมาขณะนั่งยืนก็ได้เอลยูเอลวันนี้ฮัทมินิฮัทเจ๊เก้ คืออะไร
มันเป็นบริจาคอะไม่กล้าบริจาคอะ
บริจาคไม่ได้มาพี่บริจาคให้ อันนี้อะไรครับเนี่ยอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรครับบริจาคเหรอครับ โอเคครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ชูมือนะครับชูมือ
ยาว
โอ้ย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วก็
ช่องติดตามครับ
มี DAG studio เป็นช่องที่คนหล่อเขาเข้ากันอะไรอย่างนี้
อุ้ย
เปิดช่องนานหรือยัง 2018 ครับพี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับสามารถโอนได้นะครับ
มาที่ไหนครับที่ไหน
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะผมเป็นค่ายนะครับบริจาคดีๆนะครับ
โอเคครับ ครับ ครับ
ระวัง ช่วงนี้ระวัง
ตอมชนะกันอะตอมชนะกัน
ช่วงนี้ระวัง
ช่วงนี้ระวังหน่อยคุณเธอที่มีใกล้หมดแล้ว ถ้าตอนนี้มีคนในชีวิตคุณกำลังทำตัวไม่ดีอยู่ เราร้องเพลงนี้ให้กับเขา เรานึกหน้าเขาให้ชัดขึ้นมาในใจฮะ ช่วงนี้ระวังหน่อยเห็นทำร้ายใครบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยเข้าวัดทำบุญบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยบุญเธอที่มีใคร ช่วงนี้ระวังหน่อยเห็นทำร้ายใครบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อย บุญเธอที่มีใคร อยากรอแต่ยังขอเงินพ่อก็เคยยกมือขึ้นแก่ถึงมาแต่อยากได้แฟนเด็กเอาที่ใส่ฟันเลยก็เคยยกมือขึ้นแฟนไม่รอแต่ก็ไม่เป็นไรนะคอยรอก็แล้วไปก็เคยยกมือขึ้นสิบตายแทบตายจีบไม่ติดแต่ก็ยังมีชีวิตก็เคยยกมือขึ้นผู้แทนใครยังไม่มีแฟนจะเอาอะตอมไปแทนและเคยยกมือขึ้น
กลับมาถึงบ้านอีกเช่นเคย
ครับผม
สรุปคลิปนี้ใช่แล้วแหละลอยกระทงนะก็จะบอกว่าลืมพูดตอนแรกๆคลิปก็คือบอกว่าจะมีศิลปินมาใช่ไหมนั่นก็คือ
อะตอมชนะกัน
ใช่จะบอกว่าก็แบบเห็นจริงๆมันยังไง
ตรงปกเลย
ตรงปกแบบ หล่อมากเลยใช่ไหมหล่อมากหล่อมาก FC ค่ะ
FC ครับ
ลอยกระทงก็คนเยอะดี
ครับ
แต่จีบสาวไม่ได้เพราะว่ามี
นั่นแหละ
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ก็คลิปนี้สรุปก็คือลอยกระทง ลอยกระทงแล้วก็ดูคอนเสิร์ต
ก็สุดท้ายนะครับทุกคนนะก็ไปติดตามได้ทาง IG นะครับขึ้นเลยเนี่ย IG แล้วก็ Facebook อะไรแบบนั้นแหละท้ายคลิปก็จะมีอยู่นะก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วกดกระ
เด้งกิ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 ้ง ก็ฝากไว้แค่นี้ก็พอครับ See you again next time ครับ
คิโมจินะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย